เอาเก้าอี้มาไม่ต้องมอง
โอ้อ้าวพี่ดาวพี่ดาวมาช่วย
เออเอาเก้าอี้มาไม่ต้องมองมองทำไม
เล็กนะ
เออ
มีคนก็ฝากให้มาช็อปให้เนี่ยต้องมาต้องมาเฝ้า
คนละจุดละจุด
เขาบอกว่าลุงมาอยู่รีบไปเลยเขาอะโอ้โห คุณนี้ คุณนี้บอกให้มาดูให้ ชมพู่ก็ชอบชอบได้เนี่ยถ้าไม่ได้ไปเรียนเนี่ยมาแล้วชมพู่เนี่ย
เออ อ่านั่ง นั่งก่อนแม่ค้ายังไม่เรียบร้อยเออช่วยกัน
ของใหม่ของเก่าผมก็
อืม
เรียกว่ามีเยอะแล้ว
อีดาวไปไปลืม
ฟองถึง ช่วยเขาเรียนร้านเลยปะเนี่ยอะไร
เออ
อืมอะไร
ไปดูตรงนี้
อืม
อืม
มันต้องมีของเล่นชมพูบ้างแหละตรงเนี้ย
อืมต้องมีของเล่นของเล่น นี่ของเล่น นี่เออ
อันนี้คืออย่างเนี่ย
อืม ตัวต่อเหรอมั้งเนี่ย ตัวต่อตัวต่อ
โอ้เลโก้ ชมพูนี่อยากได้แต่ของเล่นแหละ
อืม
อยู่ทางไหนผม
นั่งรอ นั่งรอ เออที่นั่งด้วย
ไหนผมเท้าอยู่ไหนผมไม่เห็นเลยอ่ะ ไหนผม ผม
อยู่ในรังนี้มั้ง
โอ้โหเอานี่นะที่ก่อน
อ่ะอยู่นี่
ต้องเคลียร์หมวดให้หน่อยตรงนี้
อืม
นี่คืออะไร
เอานั่นสิบบาท
จุ๊บจุ๊บ
อืมเดี๋ยวผมนี่ก่อน
เดี๋ยวขอเทก่อน
เอามาขอ ไม่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้แหละเหมือนกันดู
นี้
ไม่รู้อยากได้อะไรตอนนี้
อืม เทก่อนเทก่อน
ที่อยู่เลย
อืม อืม ของเล่นของเล่น
ไปหาฝาลังผมก่อนดิ
อยู่นี่อยู่นี่อ่ะ
อืม อืม
อันเนี้ยใส่ไปเลยสั่งกับอาจารย์ คุณอาจารย์จะที่สีตรงนี้
ไม้
ยัง
ของเด็กเล่น
อันนี้ยังพี่ดา
ขายนี่ก็เป็นขายได้ได้หนึ่ง
อันนี้มันยังนะ
โบ
โบ
โบคิดมาก
มีแต่อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยจะดูอะไรก็ไม่รู้